สวัสดีครับ ก็อยู่กันอีกแล้วนะครับกับการวิเคราะห์ทองคำนะครับผม หายหน้าหายตาไปหลายวันเลยนะครับ ผมก็ขออภัยด้วยไปทำธุระมาแล้วก็ ไปเที่ยวด้วยนิดหน่อยนะครับ มันก็เลย ยาวหลายวันเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไร ตอนนี้คือกลับมาแล้วก็จะวิเคราะห์ให้เหมือนเดิมนะครับ ในทางเพจกับ YouTube ของเราในทุกวันกับวิเคราะห์ทองคำของเรานะครับผม อ่ะเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าเป็นยังไงนะครับ จากที่ผมให้เคย เอ้ยเคยให้ดิ ให้เคยอะไร เคยให้นะครับ ไว้ว่าเนาะว่า อ่าจะมี demand zone ตรงนี้เล็กๆ ที่เราเล่นได้ สอง จุดเนาะแล้วก็ตรงกลางอีก หนึ่ง จุด แล้วค่อยมาโซนใหญ่ที่เรารอกันนะครับ ปรากฏว่า ในช่วงที่ผมไม่อยู่เนี่ย ก็กลายเป็นว่าไงครับ อ่า น่าจะเป็นช่วงช่วงแถววันนี้พอดีเนาะที่ test ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็มี demand ตรงนี้ที่ผมให้เพิ่มขึ้นมา ก็เหมือนจะโอเคนะ ก็คือยังไม่สามารถผ่านโซนได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ ถึงแม้ว่าจะลงมาลึกก็ตามนะครับ เกือบจะเลยมาแล้วด้วยซ้ำก็ยังกลับขึ้นไป อยู่ในจุดเดิมได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ค่อนข้างโอเคเลยว่ายังมีรักยังมีแรงที่ซื้อกลับขึ้นไปได้อยู่นะครับ ใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะ ก็คือช่วง สองสาม วันก่อนอะไรเงี้ย อ่ะ สอง สาม สี่ วันก่อน ก็ยังพยายามที่จะ ลงแต่ก็ยังขึ้น แต่ก็ยังลงไม่ได้นะครับ ก็ถูกขึ้นดันขึ้นกลับไปดันขึ้นกลับไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมมองที่ว่ายังไงนะครับ มุมมองที่ว่าอ่ะวิ่งในกรอบนั่นเองนะครับ ก็ยังอยู่ในกรอบ sideway นะครับ ในโซนตรงนี้เลย ตั้งแต่โซนที่สองไปจนถึงข้างบนนี้เลยนะครับ ก็ยังพยายามวิ่งอยู่ในกรอบนี้เรื่อยๆนะครับ ดังนั้นการที่เราจะเทรดนะครับ เทรดยังไงดีให้อยู่กลางทางอย่างนี้นะครับ ก็พยายาม หา อาร์ อาร์ ที่เหมาะสมที่สุดสำหรับเรานะครับ อาร์ อาร์ ก็คือ risk reward นั่นเองนะครับ risk ต่อ reward ก็คือความเสี่ยงต่อผลตอบแทนที่เราเทรดนั่นเองนะครับ ถ้าไม่คุ้มเราก็ไม่ควรจะไปเข้าอะไรที่มันเป็นกลาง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 กรอบหรือ scope นะครับ เพราะอะไรมันอยู่กลางทาง มันก็สามารถไปได้ทั้งสองทางนะครับ แต่ถ้าเราเล่นแล้วมันระยะระยะที่เราแบบ stop loss หรืออะไรเงี้ย มันก็จะค่อนข้างกว้างด้วยเพราะอยู่กลางทาง กว่าจะไปถึงขอบแต่ละฝั่ง มันก็อาจจะไม่คุ้มแล้วนะครับ การที่เราไปเล่นใกล้ขอบเนี่ย อ่า เล่นตรงนี้ หรือตรงนี้นะครับ มันจะได้ความเสี่ยงที่ต่ำลงนะครับ ถ้าไปถูกทางเราก็จะได้ผลตอบแทนที่มากขึ้น นี่ก็คือ อาร์ อาร์ นั่นเองนะครับ เวลาคำนวณเนาะ อ่า เดี๋ยวมันจะมี ลึกยาวไปอีกในเรื่องของพวกนี้นะครับ Money Management นั่นเองนะครับแปลว่า มันก็ยังไม่ค่อยมีอะไรเพิ่มขึ้นมามากมายนะครับ เพราะว่าทองคำกับ วิ่งเป็นไซด์เวย์และ ขึ้นอยู่อย่างเงี้ยอ่ะ หมายความว่า เราก็ยังทำอะไรไม่ได้นะครับ ได้แต่รอในจุด demand ตรงนี้กับตรงนี้นะครับ แล้วก็เล่นขา buy ได้เรื่อยๆนะครับ แต่เมื่อไหร่ที่เบรกสองทางนี้ได้เนี่ยอ่ะอันนี้เริ่มน่าคิดแล้วนะครับ ว่ามีโอกาสที่จะลงไปต่อถึง demand ด้านล่างนี้เลยนะครับ demand นี้ ก็ใช้ได้นะครับ แต่ก็เริ่มมีความเสี่ยงแล้วว่าจะลงไปถึง demand ใหญ่ได้เลยเนาะถ้าสามารถ break สอง demand นี้ได้นะครับ แต่ ถ้ายังยืนราคานี้ได้อยู่และสามารถทำ high ต่อได้เรื่อยๆนะครับ ผมบอกเลยว่า supply ใหญ่ ไม่ไกลนะครับ อีกไม่ไกลที่จะถึง supply ใหญ่ ประมาณ สี่พัน จุดเลย แน่นอนว่าทองคำ ถ้ามีข่าวเสริมเข้ามาด้วยนะครับ สี่พัน จุดวันเดียวก็ถึงนะครับ แต่ถ้าวิ่งไม่แรงนะครับ สอง วันก็พอนะครับสำหรับทองคำ สี่พัน จุดเนี้ย สอง วันยังไงก็ถึงนะครับ โอเคเลยผมคิดว่า ไม่อ่าวันนี้ก็เป็นวันอะไรวันศุกร์แล้วนะครับ ผมก็คงคิดว่าในอาทิตย์นี้อาจจะปิด ปิดสัปดาห์ในโซนนี้เลยด้วยซ้ำยังคงไม่มีอะไรมากระตุ้นเท่าไหร่นะครับ อ่ายังคงไม่มีอะไรกระตุ้นเท่าไหร่ ดังนั้นผมมองว่ายังเล่นได้ทั้งสองทางนะสำหรับคนที่จะเทรดทอง ในวันนี้นะครับ เล่นได้สองทางเลยนะครับ เอาโซนที่ผมเคยให้ไว้ไปเล่นด้วยหรือพิจารณาด้วยก็ได้นะครับ ผม คิดว่าวันนี้ก็คงยัง ไม่วิ่งถึงโซนใหญ่หรอกที่เป็น supply หรือ demand นะครับ supply นี่จะใกล้กว่านึงแต่ก็คิดว่ายังไม่ถึงนะครับ อ่า เราก็คงต้องมารอกันต่อในอาทิตย์หน้าเนาะว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผม งั้นในวันนี้ก็คงยังไม่มีอะไรมาก โซนเดิมยังใช้ได้ เราก็ใช้โซนเดิมไปก่อนนะครับ อ่ายังใช้ได้ก็ยังใช้โซนเดิมไปก่อน แต่อย่าลืมนะครับว่า demand ตรงเนี้ยทดสอบไปแล้วกี่ครั้ง สอง ครั้งแล้วนะ อ่า การที่ demand ถูกทดสอบไปแล้ว สอง ครั้ง มันจะมีรอบที่ สาม รอบที่ สี่ ก็ไม่แปลกนะครับ แต่อยากให้ อยากให้อ่าระวังไว้ด้วยนะครับว่าการที่ลงมา test ใน demand zone หรือ supply zone บ่อยๆเนี่ย มันไม่ใช่ข้อดีเท่าไหร่ พอยิ่งมา test บ่อยๆ มันเหมือนกำแพงที่ถูกกระแทกซ้ำๆเรื่อยๆนะครับ วันใดวันหนึ่งมันก็ต้องมีกำแพงที่ถูกแตกออกไป ดังนั้นยิ่งถูกกระแทกบ่อยๆ ซ้ำๆเดิมๆบ่อยๆ ก็มีสิทธิ์ที่กำแพงจะร้าวและแตกได้นั่นเองนะครับ ดังนั้นเห็นลงมาอย่างเงี้ยอาเทรดได้นะครับ แต่ ควรเทรดให้น้อยลงด้วยนะครับ เผื่อไว้เผื่อว่ามันจะ กำแพงนั้นมันจะแตกลงไปนั่นเองนะครับ อ่ามันเลยเป็นอย่างนี้นะครับว่าอ่ายิ่งซับยิ่งดีเอ่อยิ่งโซนที่มัน fresh fresh ก็คือสดใหม่นะครับ ยังไม่มีจุดที่ test เลย มันยิ่งเป็นโซนที่น่าสนใจกว่าโซนที่ ถูกถูกทดสอบมาแล้วหลายครั้งนั่นเองนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นอีกข้อหนึ่งเนาะที่ระวังไว้ด้วยนะกันนะครับ ใน demand เล็กๆเนี่ยสองจุดที่เล่นใน Day Trade ได้นั่นเองนะครับผม โอเค เดี๋ยวคลิปจะยาวไปมากกว่านี้นะครับผมผมคิดว่าก็ยัง ยังไม่มีโซน supply เท่าไหร่เนาะอ่าอ่ะมี supply เล็กๆให้เล่นได้นะครับ แถวนี้ หนึ่งจุดนะครับ แล้วก็จะมีแนวต้าน แนวต้านนี้ได้ไหม แนวต้านนี้ก็ก็พอได้นะ แต่ว่ามันอยู่ใกล้โซนอ่ะ ก็มีสิทธิ์ค่อนข้างเสี่ยงเหมือนกันว่า แต่เบรกแนวต้านแล้วขึ้นไปหา supply เลย อันนี้ก็ระวังด้วยแล้วกันนะครับ อ่า แต่ supply นี้พอเล่นได้นะครับผม supply นี้นะครับ supply ที่ผมให้เป็นเลขสามละกันนะฮะ อ่า เป็น supply เลขสามนะครับ supply เล็ก อ่า ที่จะเล่นในกรอบได้ต่อนะครับ ถ้าในวันนี้นะ อ่า สัปดาห์หน้าเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที โอเคครับ ผมในการวิเคราะห์ทองคำก็คงจะมีประมาณนี้ในวันนี้นะครับผม โอเค ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ที่รับชมคลิปของเราจนจบครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางเพจหรือ YouTube นะครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านเลย ไว้ติดตามชมกันใหม่ในอาทิตย์หน้านะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ